มา
custom ต่อ
มาต่อกัน
อ๋ออันนี้แม่งฉากแม่งเท่ว่ะไอเฮียนี่แม่งเฮียจริง มึงฆ่าได้ทุกคน
เอ่อ ทันทันทัน
ไอเนี่ย Battle Royale จงดูซะ
ทัน ทันทันปองครับ
อะไร
ฟ้าไม่มีอะไรช่างมันเถอะช่างมันเถอะกูนั่งเล่นเกมของกูต่อ ไอ้สัตว์แม่งล็อกประตูกูเองแม่งเอ้ย
หรือช่างแม่ง
ทุบทิ้งไม่ได้ ขายทิ้งไม่ได้ กูต้องกลับไปหากุญแจ ก็ได้ก็ได้ ก็ได้มึงทำงี้กูก็ได้
Battle Royale กูอยากดูแบบฉบับหนังยังเลยว่ะภาคแรกอะภาคสองแม่งยังไงไม่รู้
มึงทำงี้กูเออโอเคโอเค
อะไรมันเป็นอะไรของเองเนี่ย
ก็กูบอกกูว่ากูกูถ่ายคลิปกูเล่นเกมว้าว
อ้าวเวรกรรมงั้นกูไปเลย
ว้าว ว้าว เออ
เออ
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮียเดี๋ยวก่อนกูกลัวอะไรของกูกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
มันฟังคนอื่นบ้างเปล่าวะ
นั่นดิ มึงอยากรู้เหมือนกันแหละ เอาว่านะ กุญแจกุญแจกุญ กุญแจ อาจจะอยู่ในถัง
ถังคุง
โอ้ยไม่ใช่ละ เฮ้ยเชี่ย เชี่ยเสียงอะไรวะ เชี่ยเสียงไม่ดังตึกๆวะ ยังจะเปิดตู้ทีนึงก็ระแวงทีนึงนะ เฮ้ยเฮีย อะไรนักหนาวะ เฮียเสียงบัดซบ กูกลัวนะเนี่ย อืม ไม่มี ไม่มี
เหี้ย มันหายไปไหน
ไม่มี เอออุ้ยเฮีย อะไรวะ อ๋อต้องใส่แก้วหรือเปล่า เออ เฮ้ยหรือว่า กูอาจจะต้องเอา ขวดใส่ มึงหลีกทางไว้ดิ เออเอาไอ้ขวดบ้านี่ไป
อืม
หยอดใส่ลูกกุญแจให้มันละลาย น้ำกรดมันจะมีแรงขนาดอะไรหรอวะ อันนะอย่างน้อยมันก็ทำมือกูเจ็บได้แล้ววะ มันก็น่าจะละลายแม่เหล็กเอ้ยไม่ใช่แม่แม่กุญแจได้นั่นได้
อืม ของดีจริง
กดแม่งดีจริงนะ มันน่าจะได้ดิ มันต้องได้ อืม The S is very weaken the lock อ๋อ แต่ทุบต่อ โอ้ ได้ด้วยเว้ย ทำให้มัน อุ้ยเฮียทำไมอยู่ๆมันสว่างวาบ fucking
เนี่ย
น้ำ น้ำ น้ำมาจากไหน เฮ้ย อึบ ดึบ กระดึบ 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 กระดึบ
กระดึบกระดึบ
กูจะไม่เฮ้ยเฮียเอออายาดามานานามันไน
โอ้ย กูรู้ได้อีกูมีน้อยแป๊บนึงเคลียร์ให้
ตัวเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮียเฮียอะไรวะ มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนกูมองไม่เห็น แต่กูรู้มึงอยู่ตรงนั้นแน่นอนอะเฮ้ย เชี่ยถ้าเกิดกูเผลอตกทำไงวะเนี่ย กองกองมา เฮ้ยเฮียกูโอ้ยกระตกกระตกอ๋ออ๋อจะปานามานานามา บดึบ
อืม
เนี่ยแหละกูจะทำงี้ต่อไปเรื่อยๆน้องกับกูจะถือประตูประตูหน้า
โอ้ยโทษทีนะไม่ช็อต
โอ้ยยับไปยะออก
อ๋อ
ครับ เออ กระดึบ
ไม่ช็อตหนัก
อุ้ย
ไม่ช็อตหนักไหมตอนนี้
ก็
หรือเงียบไปแล้ว
นิด จะกินนิดหน่อยตอนนี้เงียบไปแล้ว
เยี่ยม
อ้าว อะไรของมึงวะไอ้เหี้ย เชี่ยทำไมแม่งเดินตามกูอยู่เรื่อยเลยวะ มันคือตัวอะไรวะอยากรู้จริงๆเลยเนี่ย วิ่ง motherfucker motherfucker
จะเหมือน เอส ซี พี ก็ได้
motherfucker ข้างในนั้นต้องมีของให้กูเก็บสักอย่าง
เข้าปุ๊บเจอปั๊บ
แต่ว่ามันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วอะมันฉลาดว่ะ motherfucker motherfucker motherfucker
ฟัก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 
มันหายไปแล้ววะ กระดึบ เออ
เอบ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 
เออ มันอยู่ตรงเนี้ยมันดักทางกูอยู่อะ ครับ
กระเด็บกระเด็บเอบเอบ
กูก็ไม่ค่อยเก่งเกมพวกนี้เท่าไหร่เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะกูจะ วิ่งไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
แบล็คโลตัสเอ็กซ์
ถ้าเกิดกูเข้ามาแล้วมันไม่มีอะไรนะกูจะโกรธมากเลย
อืม
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ย มึงตามกูไม่ทันหรอก มั้ง กูเข้ามาเก็บที่กูกลับกูเข้ามาเก็บ tinder box อันเดียว เยี่ยม เฮ้ยอย่างน้อยมันก็มีกล่องให้กูวะกลับง่ายขึ้นนิดนึง อะไรของมึงวะ ไอ้เหี้ยกล่องมันจมไปหรือเปล่าวะนะ อุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกล่องมันไม่สูงพอ เชี่ยกล่องมันไม่สูงพอ กูจะตายแล้ว บือจะไปจะบือวิ่งไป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 กระโดดขึ้น
ทำไมมันเพิ่งเตือน
โอ้ยหน้าจอแม่งแดงอ่ะมองอะไรไม่เห็นเลย
นี่
เออเฮ้ยน้ำมัน
แสดงว่ามันมืดแล้วมันเครียดดิ
มันไม่มันไม่ใช่อ่ะมันมันมันตาแดงอ่ะโดนตบจนตาแดงอ่ะ
อ๋อจะตายแล้ว
เออ ใกล้จะสลบไปเนี่ยมันเขียนอ่ะ กระดึ๊บฟุดชุบโอ้แต่อย่างน้อยแรงกระโดดกูยังดีอยู่
ก็ วิ่
งไอเออตาย
เออ ดังนั้น
Stay out of the water เออกูรู้ อันนี้สงสัยกูต้องเล่นวิธีเกียร์เขาหน่อยอะ มันยังอยู่อีกปะวะ
Headshot
มันเป็นไปได้มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่อยู่อ่ะ นั่นไง นั่นไงกูว่าแล้ว ฟักอยู่ เออจะมาเย้ย โอ้ วิ่ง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 ดู กูเข้ามาเก็บ tinder box สองอันเยี่ยม มีค่ามากเลย
ครับแม่งด่าตลอดคลิปเลยอ่ะ
นะ
โอ้น้ำมัน เฮ้ยเอานี้ไปกินก่อนไป ชุบ ทำไมมันตามกู
อ่าจะลงวินยุ่นนะ มีแผ่นลงวิน
นั่นแหละนั่นแหละ
หาแผ่นเออ
นั่นแหละมึงแดกไอ้นั่นไปกูหนีแล้ว โอ้ยไปทางไหนวะ ยังไม่มีทางแยกอีก
ไอ้เหี้ย
กูมาทางนี้แล้วกัน no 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 อย่าตามกูมาอย่าตามอย่าตามกูมานะ no no no
มันมีจริงๆกันเหรอวะเล่นกันอย่างนี้
เปิดไม่ได
แบบ
้ ไอ้เชี่ยกูต้องวิ่งกลับไปอีกแล้ว The gate is far too heavy to lift by hand. กูต้องหาวิธีอื่นที่จะ
เกือบลง
เปิดมันได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ
อ้า วทัน ดักหน้ากู เยี่ยม ว้าว
ว้าว